เดินครับกับผ้าไหมที่ใหญ่ที่สุด ผ้าไหมที่ เยอะที่สุด ในประเทศไทยครับนำมาเดินเล่นครับ นี่ มีหลายร้านมาก ตรงนี้ก็มีร้านนะเนี่ยดู
ตาอันนี้สวย
ตรงไหนครับสวยมากเลยผ้าไหมนะครับ ใครที่อยากไม่ต้องใช้
อันนี้ก็
AI ครับมาซื้อที่นี่เลยครับ ใช่ไหม ก็หอม
ไม่ต้องใช้ตังค์เหรอ
ไม่ต้องใช้ AI ทำครับใช้นี่มาซื้อที่นี่ก็ได้ สวยๆเลยนะครับ นี่ มีหลายร้านมากเลย นี่ฝั่งนี้ก็มี เอาก็หอมชี้ไปว่าเอาแนะนำสิ โอ้ เป็นครีเอเตอร์ได้ยังไงเนี่ย นี่ดูสิครับผ้าไหมครับเยอะแยะเลยครับ ผ้าไหมที่สวยที่สุด ลายสวยเลยนะครับ เยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับนี่เยอะแยะเลย นี่ดูสิครับ นี่ก็สวยนี่ก็สวย
สีแดงก็สวย
สีแดงก็สวย ทางนี้ก็สวย
สวยไปหมด
โอ้สวยไปหมด
นะคะ
ได้เดี๋ยวคุยกันในไลน์
นี่ที่นี่ก็สวย
นู่น นู่นตรงนู้นสวยมาก
นี่ลายสวยมากเลย
มาเร็วมา
นี่นะครับ นี่ทางนี้คุณยายขายนะครับ
มาดูตรงนู้น
ตรงนี้ก็สวยนะครับ
สวยมากเลยสีชมพู
มีลายสวยๆทั้งนั้นเลยเยอะที่สุดในประเทศไทยแวะมาได้นะครับวันอะไรนะวันเสาร์
วันเสาร์
ทุกวันเสาร์นะครับนี
นี่อันนี้ก็สวยตรงนู้นก็สวยเสียหมดเลย
่ เยอะแยะ
ตรง
เยอะแยะเลยที่ว่าการอำเภอ
นู้นน่ะ
ที่ว่าการอำเภอ
นู่นตรงนู้นสวยมากเลย
นี่หรือศาลากลางเก่านะครับนี่
อันนี้ก็สวย
สวยทั้งหมดเลยดูซิเยอะแยะเลยผ้าไหมนะครับไม่ต้องใช้ AI ใส่นะครับเรามาใส่อย่างนี้ดีกว่าเนาะ ถูกต้องไหม
ถูกต้อง นู่นสวยมาก
นู้นสวยเยอะแยะเลยลูกค้าก็เยอะนะครับวันนี้
นู่น นู่น
นี่มาดูสิครับ นี่นะครับ เยอะแยะเลย ผ้าไหมลายสวยๆหรือผ้าไหมแท้นะครับเนี่ย
หนูไม่ได้จับตาแต่ตากับหนูทำนะ
เหรอครับ นู่นทางนี้ก็มีทางนี้ก็เยอะลูกค้าก็เยอะวันนี้ครับ นี่บรรยากาศโอ้นี่ลายสวยมากเลยข้าวหอม นี่ทางนี้ลายสวยมากเลยดู
สีชมพูอันนู้นก็สีชมพูอ่อนก็สวย
ลายครุฑด้วย นี่สวยงามมากครับ นี่ของเราเยอะที่สุดในประเทศไทยนะเดินมาเลยนะครับวันเสาร์ทุกๆวันเสาร์นะนี่
เยอะมาก
ทางนี้ก็มี เยอะมากเลย
อุ้ยอันนี้ก็สวยสวยไปหมด
ทุกๆวันเสาร์แวะมาตอนเช้าๆที่ว่าการอำเภอ
นี่มีของผู้ชายด้วย นี่
นะครับ
แล้วก็ มีของผู้ชายด้วย
ไม่ต้องใช้ AI นะครับมาใส่ของจริงดีกว่านะครับ นี่นะฮะ
โอ้สวย
ลายสวยๆนะฮะลูกค้าเยอะนะครับวันเนี้ย นี่บรรยากาศนะครับ สวยงามมากเลย
สีชมพูนู้นก็สวย
ไม่ต้องใช้ AI ทำใส่ตัวเองมาซื้อที่นี่เลยราคาประหยัด แวะมาได้
แล้วก็กระเป๋าเมื่อกี้
เห็นไหมสีสวยทั้งนั้นเลยนี่ลายทองนั่นน่ะลายทองนะครับท่านผู้ชมครับ นี่มีลายสวยๆเลยนะครับ เห็นบางคนทำ AI ใส่ผ้าไหมเอามาใส่ของแท้ดีกว่าเนาะ แวะมาได้ที่ว่าการอำเภอทุกวันเสาร์ใช่ไหมก็หอม
นี่อันนี้
โอ้นี่อันนี้ก็สวยนะครับ ของสวยหมดเลย โอ้ยเนาะนะฮะ นี่นะฮะ นี่ตรงนี้ก็สวยลายสวยนี่เห็นไหมก็ลายสวยมากเลย แวะเข้ามาแวะเข้ามานะฮะ นี่ โอ้พี่ใบกำลังเดินนำหน้าครับอันนี้ก็สวยนะดูลายสวยๆทั้งนั้นเลย
เมื่อกี้มีโบประเทศไทยด้วย
ไหนครับโอ้มีโบประเทศไทยด้วยนี่ตรงนี้ก็มี
อุ้ยสวย
แวะมาแวะมานะครับนี่แม่บ้าน นี่ อยู่บริเวณไหนนะก็หอมอยู่ที่ไหนครับ
ฮะ
อยู่ที่ว่าการอำเภอ
มีนี้
ทุกๆวันเสาร์
อุ้ยบาร์บี้
โอ้มีตุ๊กตาบาร์บี้ด้วย
ใส่ชุดไทย
มีเครื่องเงินด้วยนะครับนี่
น่ารักจังที่ห้องสมุดก็มีบาร์บี้ใส่ชุดไทยที่โรงเรียนยายมาแล้ว
ใช่มีเครื่องเงิน เอายายมาพอดีเลยนะครับแค่นี้นะท่านผู้ชมครับ โอเคครับ นี่ของเราก็มีครับ